สวัสดีค่ะ นี่คือ The Jolly Online รายการที่จะพาโลกออนไลน์ให้เข้าใจง่ายขึ้นอีกนิด โดยภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดค่ะ ตอนที่แล้วเราเล่าว่า Reach เท่ากับคนเดินผ่านร้าน Views เท่ากับคนเดินเข้ามาดูในร้าน แล้วคำถามต่อมาที่หลายคนสงสัยก็คือ แล้วทำไมบางทีคนเดินเข้าแล้วถึงไม่ทำอะไรต่อ ไม่ซื้อ ไม่สมัคร ไม่กดติดตาม ไม่กดแชร์ ไม่กดดูคลิปต่อ เหมือนเข้ามาดูแวบหนึ่งแล้วเดินออกไป คำตอบง่ายมากค่ะ เพราะนี่คือพฤติกรรมมนุษย์แบบธรรมดาที่สุด ไม่ใช่ความผิดของร้าน ไม่ใช่ความผิดของโพสต์ และไม่ใช่สัญญาณว่าเราไม่ดีพอค่ะ ลองนึกถึงภาพร้านเล็กๆของเราบนถนนนะคะ คนเดินเข้ามาแล้วออกไปเฉยๆ อาจเป็นเพราะยังไม่พร้อม บางทีเขากะมาดูเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออยู่แล้ว ยังไม่รู้จักเราพอ มนุษย์ต้องเจอหลายครั้งก่อน ถึงจะเชื่อใจ เหมือนต้องแวะหลายรอบก่อน ถึงจะกล้าซื้อค่ะ เขาแค่ดูเล่น อารมณ์เดินเล่นในตลาดในวันที่มี shopping mood เขายังไม่เจอสิ่งที่เกี่ยวกับเขา ของอาจจะดีนะคะ แต่ยังไม่ตรงใจกับเขา และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือเขายังไม่รู้สึกปลอดภัยพอ เพราะการตัดสินใจคือเรื่องของความไว้ใจค่ะ ไม่ใช่เรื่องของเทคนิค Conversion ไม่ใช่การลากแขนลูกค้าเข้าร้าน กดหัวลูกค้าให้ซื้อ หรือยืนจ้องจนเขารู้สึกผิดแล้วต้องควักเงิน Conversion เกิดขึ้นเมื่อคนรู้สึกว่า เข้าใจร้านนี้ ร้านนี้ดูจริงใจ ร้านนี้ไม่น่ากลัว ถ้าซื้อแล้วน่าจะโอเค มันคือความสบายใจ ไม่ใช่ความกดดันเลยค่ะ ตอนนี้ขอเข้าสู่เรื่องที่ทันสมัยขึ้นอีกนิดนะคะ เป็นเทคนิคที่ร้านออนไลน์ยุคนี้ใช้ได้ผลจริง แต่เราจะเล่าแบบเข้าใจง่ายๆ ให้ทุกวัยได้เข้าใจนะคะ ข้อแรก แท็กติกที่ใช้นะคะ เป็นเรื่องของรีวิว รีวิวถือเป็น Social Proof อย่างหนึ่งนะคะ มนุษย์เชื่อเพื่อนมากกว่าป้ายโฆษณาค่ะ เห็นคนอื่นใช้แล้วชอบ ก็เลยเกิดความเชื่อใจเร็วขึ้น สอง มีตัวอย่างให้ลองก่อน เหมือนร้านขนมให้ชิมฟรีคำเล็กๆ ลองแล้วอร่อย ก็เลยอยากซื้อเอง สาม มีความชัดเจน ถ้าเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ เขาก็จะไม่ทำ ถ้ามีป้ายชัดเจน คนตัดสินใจก็จะตัดสินใจง่ายขึ้นค่ะ สี่ ลดขั้นตอน ถ้าซื้อยากเกินไป คนจะหยุดทันที มนุษย์ชอบอะไรที่มันง่ายและเร็วค่ะ ห้า จำนวนจำกัดแบบจริงใจ ไม่ใช่แบบในทีวีช้อปปิ้งที่บอกเหลือ ห้าสิบ ชิ้นค่ะ ทุก สิบ นาทีก็ยังเหลือ ห้าสิบ ชิ้นอยู่ดี แต่เป็นแบบมีจำนวนจำกัด เพราะผลิตรอบนี้ได้เท่านี้ค่ะ คนจะรู้สึกจริงใจและตัดสินใจง่ายขึ้น นี่คือแท็กติกที่มาแรงมากในปีหลังนะคะ คือได้ของก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลัง เพราะมันลดความเสี่ยงทางใจของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลัวโดนหลอก กลัวของไม่เหมือนในภาพ กลัวของคุณภาพไม่ดี พอร้านบอกว่ารับของก่อนค่ะ ถ้าถูกใจค่อยจ่าย ความกลัวก็จะลดลงทันที ความมั่นใจเพิ่มขึ้น Conversion ก็สูงขึ้นแบบธรรมชาติ คนรู้สึกว่าเขาสามารถคุมเกมได้ ไม่ได้ถูกบังคับค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ แท็กติกเดียวกันนี้ก็ถูกมิจฉาชีพใช้หลอกคนจำนวนมากเช่นกัน และนี่คือฝั่งที่เราต้องรู้เท่าทันค่ะ เพราะโลกออนไลน์มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระวัง คุณอาจจะได้ยินการส่งกล่องเปล่าพร้อมใบ Cash on Delivery ส่งของปลอม ของราคาถูกมาก ส่งพัสดุสุ่มหวังว่าคนจะคิดว่า เอ๊ะ นี่อาจจะเป็นของที่เราสั่งแล้วเราลืมใช่ไหมเนี่ย ใช้ความเกรงใจของพนักงานส่งของ ใช้ชื่อร้านปลอมที่คล้ายร้านดัง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะมิจฉาชีพรู้ว่าคนส่วนใหญ่เชื่อว่า ซี โอ ดี หรือ Cash on Delivery ก็คือจ่ายเงินตอนส่งของนะคะ เป็นความปลอดภัย แต่จริงๆแล้ว ปลอดภัยแค่เงินไม่ถูกหักก่อนค่ะ แต่ไม่ได้ปลอดภัยจากของปลอม วิธีป้องกันแบบนุ่มๆแต่ได้ผลนะคะ ไม่ต้องระแวงโลก แค่ระวังอย่างสบายใจ ก่อนรับของที่เป็นแบบ Cash on Delivery หรือ ซี โอ ดี ให้เช็คชื่อร้าน นึกก่อนว่าเราสั่งอะไรไว้หรือเปล่า ของที่เราไม่ได้สั่ง เรามีสิทธิ์ปฏิเสธค่ะ ไม่ต้องเกรงใจไรเดอร์ เพราะเขาเข้าใจค่ะ ทำแบบนี้โลกออนไลน์จะปลอดภัยขึ้น โดยไม่ต้องกลัวจนเกินไป การที่คนไม่ตัดสินใจ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ชอบเรานะคะ แต่หมายความว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อม ความไว้ใจต้องใช้เวลาค่ะ Conversion ก็เช่นกัน ไม่ใช่ทุกคนจะกดซื้อทันที ไม่ใช่ทุกโพสต์จะทำให้คนลงมือทำ และไม่ใช่เรื่องที่ต้องน้อยใจเลยค่ะ เพราะโลกออนไลน์ ความสัมพันธ์ ความไว้ใจ และความตั้งใจ เป็นสิ่งที่ค่อยๆเติบโตเสมอ ขอบคุณที่ฟัง The Jolly Online วันนี้นะคะ หวังว่าตอนนี้จะทำให้โลกออนไลน์เข้าใจง่ายขึ้นอีกนิด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะพาโลกดิจิทัล ให้ทุกคนรู้จักมากขึ้นในแบบ Jolly ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย